นักสู้พันข้าวเหนียว
ก็ยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น <laughs> หน้ามรกตมันทำปากยิ้มๆโลโก้อีซูซุกำลังเปิด
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
ฉีดยา <laughs> ปรากฏหน้ารับน้ำขึ้นไล่ของตัด
แกจะทำอะไร
<laughs> มรกตเอาปากไปเป๊บมันจะเอาเข็มฉีดยาไปฉีดเหรอ ยา <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อินเทอร์เน็ตเอ็กซ์โพลเลอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ นี่มันหลอดฉีดยาอยู่ดิโปเหรอ10 ซีซีเหรอ นี่มันหลอดฉีดยาสีเหลืองเหรอโลโก้ น้ำสีเหลืองเป็นโลโก้ ธนาคารนครหลวงสีทองทองเหรอ ติดโลโก้ธนาคารสีทองเหรอ สีทองเป็นธนาคารนครหลวงเหรอ ธนาคารนครหลวงเหรอ น้ำสีเหลืองเหรอ เป็นโลโก้ธนาคารนครหลวงเหรอ น้ำสีเหลืองเป็นโลโก้ธนาคารกรุงศรีเหรอ อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ นี่แหละน้ำเหลืองนกแอร์
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังนักสู้พัน
พลังที่ยิ่งใหญ่
ไอ้เสือเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
แสงระวีมันเป็นไร
ผู้กอง มีอะไรอะครับ
ไอเสือเกิดเรื่องใหญ่
โรสเขาดักฟังวิทยุตำรวจ ได้ข่าวมาว่าไอ้แมกนัมอะมันบ้าไปแล้ว
ไอแมกนัมมันบ้าไปแล้วไอแสงระวีอยู่บ้านเดี๋ยวกำลังจะไปช่วยแมกนัม
ออกอาละวาดใหญ่เลย มันทำเกินไปแล้วนะ ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมายอย่างนั้นแหละครับ ก็เพราะมันรู้ไง ว่ามีใครทำอะไรมันได้ งั้นผมจะไปจัดการมัน
เดี๋ยวจะไปจัดการแมกนัมเหรอ
เอาให้สิ้นฤทธิ์ แน่จริงตัวต่อตัว
ไอคนร้ายชื่อลิงลมกับไอแมกนัมยืนอยู่ที่โรงงานร้างยาเถื่อนกำลังขำหัวเราะโลโก้อีซูซุเหรอไอผู้เสียหาย
ได้เลย
ไอ <laughs> ไอผู้กองสิงห์ต่อยกับคนร้ายชื่อลิงลมเหรอต่อยคนร้ายชื่อลิงลมกับไอแมกนัมเหรอ ไอคนร้ายชื่อลิงลมหัวเราะตลกฟันเหยินเหมือนมรกต เหมือนมรกตนางจิ้งจอกเหรอหัวเราะ
เราเนี่ยมีแฟนเป็นนักสู้
มีแฟนเป็นนักสู้ เฮ้ยไอของฟิวมันโดนต่อสู้โจรผู้ร้ายอยู่แถวสวนมะพร้าวเหรอกำลังจะขี่มอไซค์ไปเที่ยวไปขี่รถเล่นอยู่ดีๆโดนกลุ่มคนร้ายมันกำลังต่อสู้กับกลุ่มคนร้ายตรงสวนมะพร้าวหลังบ้านตรงกลางทุ่งนาสวนมะพร้าวเหรอไอ ต่อสู้กับโจรผู้ร้าย ไอ้บะลิมันโดนคนร้ายจับตัวมันเข้ามาที่โรงงานร้างเหรอ อยู่แถวโกดังร้างเหรอ ไอคนที่โดนจับตัวเป็นคนร้ายเหรอทั้งสองคน มันโดนมาลีจับตัวมามันมาโรงงานร้างเหรอ ร้ายจับตัวเป็น ไอ้มาลีมันโดนกลุ่มคนร้ายจับตัวอยู่แถวโกดังร้างเหรอไอ้สองคนนั้นเป็นคนร้ายเหรอคนร้ายกำลังโดนมาลิ ไอ้มาลิไอ้ทองปิวมันอยู่ไหนไอ้มาลิถูกคนร้ายจับตัวน่าจะอยู่แถวโกดังร้างคนไอ้มาลิมาไอ้มาลิมันโดนจับตัวอยู่ที่โรงงานร้างไอ้คนร้ายมาไอ้มาลินั่งรถตู้มากับคนร้ายเหรอมากับคนร้ายทั้งสองคน เฮ้ย ไอ้โชเฟอร์รถแท็กซี่มันนอนตายโดนมรกตเอามีดปาใส่ โดนคนร้ายชื่อมรกตเฟี้ยงมีดไปที่ท้องคนขับรถแท็กซี่เหรอ มรกตมันทำปะไอ้มรกตเดินเปิดประตูรถแท็กซี่มีใครอยู่ในรถแท็กซี่ไหม ไอ้ด็อกเตอร์ปฐมพงศ์มันหลบหนีไปแล้วหนีมรกตไปแล้วเดี๋ยวมรกตไล่ตามบี้บี้เลยไล่ตามบี้บี้ลุงด็อกเตอร์ เดี๋ยวมรกตไล่ตามลุงด็อกเตอร์ลงไปติดๆเลยมันหนีลงมาจากรถแท็กซี่แล้วด็อกเตอร์วิ่งหนีเข้าไปที่อาคารร้างไปที่ลานจอดรถ ไอ้มรกตกำลังติดตามไอ้ด็อกเตอร์ปฐมพงศ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไอ้หมวดรถเดี๋ยวแสงระวีไก่หมวดรถถือปืนมายิงเหรอ ด็อกเตอร์มันวิ่งหนีมรกตอยู่กลางลานจอดรถมันกำลัง มันไล่ตามด็อกเตอร์เหรอมรกตตามมาเรื่อยๆหนีมรกตตามหนี โอ้ยตามมาเรื่อยๆ ไอ้ด็อกเตอร์มันหนีมรกตจะรอดไหม รอดไหมไอ้มรกตมันหยิบมีดที่มือมรกตเอ้าไอ้ด็อกเตอร์โดนมีดของมรกตเสียบเข้าไปที่แขนเลือดมันไหลหรอเจ็บตายแล้ว <laughs>
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว
พ่อต้องกลับไปทำงานกับฉัน
พ่อต้องทำงานกับฉัน
แล้ว
อยู่นะมรกตไอ้หมวดรถกับแสงระวีมาแล้วอย่าทำอะไรกับไอ้ด็อกเตอร์ปฐมพงศ์ไอ้มรกตหันหน้าโลโก้อีซูซุเดินมากับ แสงกันสามคนเหรอ
แสงระวี
แสงระวี
เธอสบายดีเหรอ
เธอทำไมดีเหรอแค่ชี้ยาพี่ให้ฉันเหรออย่ารู้เลย
แกฉีดยาอะไรให้ฉัน อย่ารู้เลย รู้แค่ว่ามันจะทำให้เธอตายทีละนิดก็พอ
รู้แค่มันเธอตายจริง
หนังจิ้งจอก
ๆนางนี่จองมาเร็ว คือ ไอ้สามคนไอ้หมวดรถแสงระวีด็อกเตอร์มันฟังการน้ำตาใส่ทั้งสามคนมัน <laughs> ไอ้มรกตมันกำลังหัวเราะตลกฟันเหยินโลโก้อีซูซุ ปากเริ่ม ขำหัวเราะ
ยิ่งเธอใช้พลังงานมากเท่าไหร่
ใช้พลังงานมากเท่าไหร่ความตายมันก็จะวิ่งหาเธอเร็วขึ้น
ความตายมันจะวิ่งหาเธอเร็วขึ้นเท่านั้น ฉันว่าเธอเก็บแรงไว้หายใจดีกว่า
เก็บแรงไว้หายใจ ไอ้ด็อกเตอร์ปากแขนไอ้ด็อกเตอร์มันเจ็บแขนโดนมรกตเสียบมีดเข้าไปที่แขนด็อกเตอร์ปฐมพงศ์เหรอ อย่ามรกตวิ่งหนีเดี๋ยวหมวดรถจะไปสู้กับโจรชื่อมรกตเดี๋ยวไอ้แสงระวีอยู่กับด็อกเตอร์ก่อน ไอ้หมวดรถหนีไป ไอ้หมวดรถไปสู้กับคนร้ายชื่อมรกต หมวดรถกำลังไปเหลือไอ้ด็อกเตอร์กับแสงระวี ไอ้มะลิมันกำลังจะขี่มอไซค์ไปตลาดอยู่ดีๆไอ้มีกลุ่มคนร้ายมันมาดักซุ่มอยู่กลางสวนมะพร้าวเหรอ ไอ้ด็อกเตอร์เสียบแขนเลือดออกเมื่อกี้เป็นคนร้ายชื่อมรกตที่เอามีดไปเสียบแขนด็อกเตอร์เลือดออกเลยเดี๋ยวด็อกเตอร์จะไป
ไม่มีใครทำอะไรได้ทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวด็อกเตอร์พาแสงระวีไปทายาที่บ้านผู้กองสิงห์เหรอ
ไอ้แมกนัมจะมีพลังเหมือนยอดมนุษย์เลย
ไอ้แมกนัมจะมีพลังเหมือนยอดมนุษย์ ไอ้หมวดรถมันกำลังจะไปสู้กับคนร้ายชื่อมรกตเหรอ ไอ้ด็อกเตอร์กับแสงระวีกำลังรอหมวดรถอยู่แถวลานจอดรถเหรอ
ระวังตัวค่ะ
รออยู่แถวลานจอดรถเป็นไอ้ด็อกเตอร์กับแสงระวีเหรอ กำลังจะพากลับบ้านเดี๋ยวไอ้มรกต <laughs> เดี๋ยว
ขอบคุณนะพ่อ
ขอบคุณไอ้มรกตมันมาแล้วไอ้หมวดรถไปไหน
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว
ไอ้
ที่พ่อต้องกลับไปผลิตยาให้ผู้พัน
ผลิตย้ายผู้พัน คนที่ยืนอยู่ลานจอดรถมีไอ้ด็อกเตอร์ปฐมวงศ์กับแสงระวีมันไปหามรกตเหรอ มันกำลังไอ้มรกตไอ้คนร้ายชื่อมรกตต่อยแสงระวีอยู่กลางลานจอดรถ เดี๋ยว ไอ้ด็อกเตอร์ทำปากไอ้หมวดรถมาแล้วช่วยด้วยแสงระวีโดนคนร้ายชื่อมรกตต่อยเหรอโดนคน แสงระวีมันนอนอยู่กลางลานจอดรถโรงงานยาเถื่อนไอ้มรกตไก่ด็อกเตอร์ไปทายาที่แขนแล้วโดนปาแขนเมื่อกี้ไอ้ผู้พันอำนาจเป็นคนทายา
แสงระวี คุณแสงระวีครับ
คุณแสงระวี
ในเสือ พอเห็นคุณแสงระวีไหมครับ
ไอ้แสงระวีมันโดนคนร้ายชื่อมรกตต่อยอยู่กลางลานจอดรถเหรอ
ฉันก็ไม่เจอเหมือนกัน โรสก็ไม่อยู่ ไม่รู้ว่าไปไหน
เดี๋ยวกำลังจะไปช่วยอยู่ไอ้หมวดรถ
ไหนกันนะ
ไปหาหมวดรถ
ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย
แสงระวีกลับมาบ้านแล้วไก่หมวดรถโดนคนร้ายชื่อมรกตทำร้ายมาเหรอโดน เฮ้ยกูเขี้ยวมันกำลังต่อสู้กับโจรผู้ร้ายที่โกดังร้างเหรอต่อสู้กับคนร้าย ต่อสู้กับคนร้ายอยู่แถวโรงงานร้างเหรอต่อสู้ ไอ้คนร้ายชื่อลิงลมมันอยู่ที่บ้านไม้ อยู่ที่บ้านโรงแรมเหรอมันกำลังหัวเราะโลโก้อีซูซุกับไอสอนเหรอไอ้ผู้พันอำนาจอยู่ไหนไม่รู้มีไอสอนคนเดียว
และอีกอย่างนะด็อกเตอร์
ความพยายามของพวกเขา
เฮ้ยไอ้ครูเขี้ยวมันอยู่ที่โรงงานร้าง มันโดนคนร้ายมันโดนคนร้ายต่อยเหรอมันไอ้ครูเขี้ยวมันกลับบ้านไม่ได้ถูกคนร้ายชื่อไอ้สอนใช้ด้ามปืนตบเข้าไปที่ท้องจนนอนสลบแล้ว ไอ้สอนจะขำหัวเราะโลโก้อีซูซุเหมือนกันเลย
กลายเป็นแค่วิชาของไอ้แมกนัมที่ฝึก
ไอ้ครูเขี้ยวมันอยู่ที่โรงงานร้างมันไปไหนไม่รอดถูกคนร้ายชื่อไอ้สอนมันโดนคุยกันอยู่
ก็เพราะสภาพเองเป็นแบบนี้
ที่โรงงานร้างเป็นคนร้ายชื่อไอ้สอนเหรอ
เองถึงไม่มีปัญญาไปช่วยลูกศิษย์เองได้อยู่แล้ว
เป็นโจรชื่อไอ้สอนเหรอโจรผู้ร้ายเป็นของ
เพราะตอนนี้ มันมาติดกับพวกข้าแล้ว
ไอ้คนร้ายชื่อไอ้สอนกำลังจะขำหัวเราะ
เพราะข้าหลอกให้เอง เป็นเหยื่อล่อให้มันออกมา
เป็นเหยื่อล่อมันออกมา
เพราะข้าเนี่ยจะใช้เลือดมันผสมกับตัวยา ฉีดให้แมกนัม และหลังจากนั้น ไอ้แมกนัมจะแข็งแกร่งกว่านักสู้มันข้าวเหนียวหลายเท่าเว้ย
ไอ้แม็กนัมจะแข็งกันกว่านักสู้มันข้าวเหนียวไอ้ครูเขี้ยวมันไปไหนไม่รอดไอ้สอนเฮ้ยเอ้าไอ้ เอ้าไปไหนไม่ได้โดนไอ้สอนใช้ด้ามปืนตบภูเขียวนอนสลบอยู่แถวโกดังร้างเหรอนอน
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
ที่หน้ากากของนักสู้มันข้าวเหนียวจะเปิด จะได้รู้ว่าความยุติธรรมนั้นมีอยู่จริงหรอกเว้ย
ไอ้คนที่เอาปืนไปขู่ไอ้ครูเขี้ยวเป็นคนร้ายชื่อไอ้สอนมันไปแล้วมันนอนอยู่แถวโรงงานร้างเหรอ ไอ้ผู้พันอำนาจอยู่แถวโกดังร้างเหรอ ไอ้ผู้พันอำนาจอยู่กับไอ้ลิงลมที่บ้านไม้ร้างๆต่างจังหวัดเหรอ ไอ้ด็อกเตอร์มันกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วมรกตไอ้แสงระวีถูกจับตัวไป เฮ้ยไอ้ทองปิวเข้ามาก่อนไอ้คนร้ายชื่อลิงลมผลักไอ้มะลิเข้ามาไว้ห้องร้างๆไอ้แสงระวีมันนอนหลับอยู่ ไอ้คนร้ายชื่อลิงลมไปชี้หน้าด่ากับไอ้มะลิกับไอ้ทองปิวเหรอ จับหักคอทีละคนเนี่ยไอ้มะลิไปด่ากับคนร้ายชื่อลิงลมอยู่ที่ห้องร้างๆเหรอ
ไม่กลัวบ้างเหรอ
อยู่ที่
อย่างนี้ต้องจัดชุดใหญ่
อย่างเงี้ยต้องชุดใจแล้ว ไอ้คนร้ายชื่อลิงลมวิ่งไปหาตำรวจผู้เสียหายเหรอ
แก้พิธีถือละ ตอนเนี้ย
<laughs> ไอ้หมวดรถจูกับโจรผู้ร้ายชื่อมรกตมันกระโดดล็อกคอยหมวดแล้ว ยังไงจ๊ะหมวดรถหมวดเก่งไหนว่าเก่งนักเก่งนะ <laughs> หน้ามรกตมันโดนไอ้หมวดรถล็อกคอบนละไอ้คนร้ายชื่อมรกตมันล็อกคอไอ้หมวดมันตลบฝันเหยินโลโก้อิซูซุเหรอ ไอ้ ไอ้คนร้ายชื่อมรกตมันเอาไปล็อกคอไอ้หมวดมันหนีไม่รอดหรอกมันโดนล็อกคอดิ้นรนอยู่แถวโรงงานที่บ้านไม้ร้างๆต่างจังหวัดไอ้มรกตมันโดนล็อกคอปากฟันเหยินโลโก้อิซูซุเหรอ ไอ้มรกตมันล็อกคอไอ้หมวดทำปากฟันเหยินโลโก้อิซูซุเหรอ โดนแทงปากฟันเหยินเหรอ โล <laughs> ไอ้หมวดรถนั้นมันกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับโจรชื่อมรกตเหรอ
ไปมาก ผมกะว่าผมจะล่อมัน
มัน ดิ้นรน ดิ้น เฮ้ยหมวดรถมันออกมาจากโดนคนที่ยิงคือคนใครยิงแสงระวีใครยิงคนร้ายชื่อมรกตแสงระวีเอาปืนไอ้หมวดยิงแทนแล้ว ไม่ ไอ้มรกตนอนแล้ว ฉันก็ไม่แพ้ ฉันก็ไม่แพ้นะโก้ แกแพ้พวกฉันนะ
จำเอาไว้
จำเอาไว้นะแผ่นดินไทยนี้ แผ่นดินไทยนี้ไม่มีวันตกเป็นของคนอื่น ไอ้มรกตตายแล้วโดนแสงระวีผู้เสียหายถูกยิงเหรอ ไอ้ทองเปลวไก่มาลีมันปัดกำลังปลดเชือกกำลังจะออกไปช่วยแสงระวีมี กำลังจะออกไปมีคนร้ายทั้งสองคนมันออกมาแล้ว มีกลุ่มมีสองมีแก๊งคนร้ายสองคนกำลังจะมาต่อสู้ไอ้ทองเปลวมาลีต่อสู้กับโจรผู้ร้ายทั้งสองคนต่อสู้สองคนร้ายเหรอต่อสู้ของคนร้ายกำลังจะไปช่วยแสงระวีคนร้ายเอารถมันมารถตู้เหรอสองคนร้ายมากับรถตู้เหรอ ไอ้บาลิมันกำลังจะออกไปหาแสงระวีแล้วไอ้ทองปิวไอ้มรกตมันต่อสู้กับโจรชื่อมรกตเหรอ ไอ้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 หมวดรถมันกำลังต่อสู้กับต่อสู้โจรชื่อมรกตมันล็อกคอไอ้หมวดมันทำ ยังไงจะ ปวดลุกปวดเก่ง ไอ้มรกตมันโดนล็อกไอ้หมวดรถโดนมรกตล็อกคอมันเอาผมไป แทงปากฟันเหยินโลโก้อีซูซูไอ้หมวดมันโดนแทงปากฟันเหยินแล้ว